มีหลายคนถามผมนะครับว่าทำไมผมถึงไว้วางใจใช้ Abalone Collagen ในการดูแลตัวเองครบวงจรแบบนี้ ผมบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าหอยเป๋าฮื้อ คือหอยที่ราคาแพงที่สุด และเขาพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าคอลลาเจนที่สกัดจากหอยเป๋าฮื้อเนี่ยนะครับคือคอลลาเจนที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าคอลลาเจนทั่วไป นอกจากการเติมคอลลาเจนเข้าไปในร่างกายของเราแล้วเนี่ยนะครับมันยังช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างคอลลาเจนเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูข้อเข่าที่มีปัญหาเนี่ยนะครับมันก็เห็นผลได้รวดเร็วกว่าเดิมอีก ตั้งแต่ใช้ Abalone Collagen เนี่ยนะผิวพรรณของผมริ้วรอยของผมเนี่ยนะครับดูจางลง แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยมันใสเหมือนสมัยเด็กๆวัยรุ่นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณคิดว่าคอลลาเจนระดับพรีเมียมขนาดเนี้ยราคาแพงไหม จริงๆแล้วไม่แพงเลยนะผมบอกให้ ถ้าคุณสั่งซื้อตอนนี้นะครับผม คุณได้หมดเลยครับ สี่ แถมอีก สอง ในราคาเพียงแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เป็นไง ตอบคำถามไหมล่ะ?